ฉันรู้ความจริงจากหลานป้าหมดแล้วนะ ว่าป้ามีเงินเก็บเป็นล้านๆอะ แต่มาจะเที่ยวมาขอข้าวขอน้ำคนอื่นเขากินฟรีทุกวันแบบนี้ มันไม่เห็นแก่ตัวไปหน่อยอะป้า คนอื่นเขาก็ต้องใช้เงินลงทุนกันหาเช้ากินค่ำเนี่ย เงินมันหายากนะป้า ป้าจะมาขอข้าวขอน้ำกินฟรีแบบนี้ มันเห็นแก่ตัวไปหน่อยไหมอะป้า
คำก็มีเงินเก็บสองคำก็มีเงินเก็บเงินมีเงินก็ต้องเก็บไว้ให้ลูกให้หลานขอกินนิดๆหน่อยๆแค่นี้ทำเป็นโวยวาย
สวัสดีค่ะทานอะไรดีคะ
ป้าขอกินข้าวหน่อยได้ไหม
อ้าวป้าเดี๋ยวเชิญนั่งก่อนนะคะ แล้วเป็นไงมาไงคะเนี่ยป้ามาจากไหนคะ
ป้าก็คนแถวนี้แหละแต่ตอนนี้ป้าไม่มีเงินติดตัวเลยแล้วก็หิวมากด้วยพอมีอะไรให้ป้ากินไหม
โหยป้ามีจ้ามีจ้างั้นเดี๋ยวป้านั่งรอก่อนนะเดี๋ยวฉันไปทำมาให้รอแป๊บนะจ๊ะ มาแล้วจ้า นี่ข้าวไข่เจียวนะพอทานได้ไหมคะ
ได้ขอบใจมากนะ
แล้วนี่ป้ามาทำอะไรแถวนี้อะคะแล้วลูกหลานป้าเขาไปไหนหมดอะ
ลูกหลานป้าอยู่ต่างจังหวัดนู้น
โอ
นานๆเขาจะมาทีหนึ่งป้าอยู่คนเดียวไม่ได้ทำอะไร
้ อืม อ้าวแล้วนี่ป้าอยู่ยังไงอะมีเงินใช้หรอ
ตอนนี้เงินหมด แล้วอีกหลายวันล่ะหลานป้าจะส่งมาให้
อืมแล้วป้าจะอยู่ยังไงอะคะเนี่ย โอ้ยแล้วเย็นนี้จะมีอะไรกินหรือเปล่าเนี่ย ดูจากท่าทางแล้วไม่มีแน่เลยเอาอย่างนี้งั้นเดี๋ยวหนูไปห่อข้าวเย็นไว้ให้ป้ากินดีกว่า เนาะ
นี่แม่หนูใจดีจังเลย
ค่ะ ช่วงนี้ก็แย่ๆเหมือนกันหมดละค่ะป้าหนูก็ขายของไม่ค่อยดีเงียบๆแต่ว่ามีอะไรพอที่ช่วยกันได้ก็ช่วยๆกันไปเนาะ อืม <laughs> งั้นเดี๋ยวป้าทานก่อนนะเดี๋ยวหนูไปเตรียมข้าวเย็นไว้ให้ ค่ะ อ่ะนี่จะป้าข้าวเย็นนะ
ขอบใจแม่หนูมากนะ ถ้างั้นป้ากลับก่อนนะ
แล้วนี่ป้ากลับยังไงอะคะให้หนูไปส่งไหม
ไม่เป็นไรจ้า ป้ากลับเองได้ ป้าอยู่ไม่ไกลนี้หรอก
กลับดีๆนะคะ
จ้า
บวก อ้าวป้าสวัสดีจ้ะ
แม่หนู ขอข้าวไข่เจียวกินสักจานได้ไหม ป้าหิวจังเลย
โหป้า วันนี้หนูขายดีอะค่ะขายหมดแล้วอะ
โอ้ขายดีเหรอ วันเนี้ยป้ายังไม่ได้กินอะไรมาเลยทั้งวันน่ะ หิวมากเลยจ้า
ว้าวป้าเอายังไงดีอะวันนี้หนูก็ต้องรีบไปทำธุระด้วยอะ อืม งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะป้าเอาเงินนี้ไปซื้อข้าวกินแล้วกันนะ
ขอบใจมากนะ งั้นป้าไปก่อนนะ
จ้า
กินร้านนี้ก็แล้วกันนะ ดูน่ากินดี เดี๋ยวป้าเลี้ยงเอง
เฮ้ยก็ได้จ้ะ เฮ้ย นั่นมันป้าที่มาขอข้าวไข่เจียวเรากินทุกวันนี่นา แล้วมากับใครอะน่ะ เข้าไปทักหน่อยดีกว่า เออเดี๋ยวรีบไปโอเคโอเคเจอกันเจอกัน อืม
อืมเอาเท่านี้แหละค่ะ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
อืมป้าจูนนี่ป้านึกยังไงเนี่ยถึงมาเลี้ยงนุกเนี่ย
ก็นานๆนกมาหาป้าทีหนึ่ง แล้ววันนี้วันเกิดหนูอ่ะ ป้าก็เลยอยากเลี้ยงนะ อ่ะ ของขวัญวันเกิดนะจ๊ะ
เอ้ยอะไรอะป้า ไอโฟนเฮ้ย ป้าให้ไอโฟนนุกจริงๆเหรอ
ก็โทรศัพท์นุกเก่าแล้ว ป้าก็เลยซื้อใหม่ให้
อุ๊ย อุ๊ย นุกขอบคุณป้ามากเลยนะรักป้าที่สุดเลย
สวัสดีค่ะ อยากทานอะไรสั่งได้เลยนะคะ
เออเอาข้าวผัดกะเพราไก่ที่หนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ
อืมค่ะ
เอะพี่ว่าพี่คุ้นๆหน้าน้องนะ
อุ๊ย <laughs> จำผิดหรือเปล่าคะหนูเพิ่งมาจากต่างจังหวัดอะค่ะไม่ใช่คนแถวนี้สงสัยหน้าโหล
อืม เอออ๋อ พี่นึกออกแล้ว พี่เห็นเราอยู่กับประจุนที่หน้าร้านอาหารเมื่อวานใช่ไหมะ
อ้าวพี่รู้จักป้าจูนด้วยเหรอคะ
รู้จักสิ แกน่าสงสารจะตาย ไม่มีเงิน แถมอยู่คนเดียว นานๆทีหลานจะส่งเงินมาให้อีก น่าสงสารเนาะ
อะไรนะคะพี่ <laughs> พี่จำผิดป้าจูนปะคะเนี่ย
ไม่ผิดหรอกจ้า พี่ทำกับข้าวให้แกกินทุกวัน แกชอบมาขอน่ะ
<laughs> ฮะ ป้าจูนเนี่ยนะคะมาขอข้าวกิน
ใช่ แกไม่มีเงินน่ะ น่าสงสาร พี่ก็สงสารแกเหมือนกัน
เออ หนูว่าไม่น่าใช่ป้าจูนนี้แล้วล่ะค่ะเพราะว่าถ้าป้าจูนหนูนะคะเมื่อวานอ่ะแกยังซื้อ iPhone เป็นของขวัญวันเกิดให้หนูอยู่เลยค่ะ
ฮะ ซื้อ iPhone ให้เลยเหรอคะ แกจะเอาเงินจากไหนมาเยอะแยะ
โอ้โหป้าจูนเนี่ยนะคะจริงๆอ่ะแกมีเงินเก็บเป็นล้านค่ะอีกอย่างนะคะลูกหลานแกทำธุรกิจส่วนตัวกันทั้งนั้นเลยค่ะแต่แกเป็นคนประหยัดมากๆค่ะ
อ๋อ ประหยัดมากๆ <laughs> อืมงั้นสงสัยพี่คงเข้าใจผิดไปเองล่ะค่ะ <laughs> งั้นหนูนั่งรอสักครู่นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปทำข้าวมาให้เนาะ
ได้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
หนู วันนี้ป้าขอข้าวผัดกะเพรากินหน่อยนะ
ไม่มี วันนี้หมด
อ้าววันนี้ขายดีเหรอถ้างั้นป้าขอ100ก็ได้วันเนี้ย
ไม่มีเหมือนกัน ป้าใช้เงินป้าเหอะ
หลานป้ายังไม่ส่งมาให้ป้าเลย
แล้วป้าเอาเงินที่ไหนไปซื้อ iPhone ให้หลานป้า
ไอโฟนอะไรป้าไม่มีปัญญาซื้อหรอก
ป้า ฉันรู้ความจริงจากหลานป้าหมดแล้วนะ ว่าป้ามีเงินเก็บเป็นล้านๆอ่ะ จะเที่ยวมาขอข้าวขอน้ำคนอื่นเขากินฟรีทุกวันแบบเนี้ย มันไม่เห็นแก่ตัวไปหน่อยอ่ะป้า คนอื่นเขาก็ต้องใช้เงินลงทุนกันหาเช้ากินค่ำเนี่ย เงินมันหายากนะป้า ป้าจะมาขอข้าวขอน้ำกินฟรีแบบเนี้ย เห็นแก่ตัวไปหน่อยไหมอะป้า
คำก็มีเงินเก็บสองคำก็มีเงินเก็บเงินมีเงินก็ต้องเก็บไว้ให้ลูกให้หลานขอกินนิดๆหน่อยๆแค่นี้ทำเป็นโวยวาย
ป้า ป้าพูดแบบนี้ได้ยังไงอะ ป้าจะประหยัดอะมันก็ดีนะ แต่นี่ป้าเบียดเบียนคนอื่นแบบเนี้ยมันไม่ได้นะป้า
โอ๊ยไม่ให้ก็ไม่ต้องพูดเสียงดังไปหรอกคนอะไรอ่ะงกไม่เข้าเรื่อง
<laughs> นี่ป้ายังไม่ยอมรับความจริงใช่ไหมใช่ งั้นเดี๋ยวเจอนี่ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ร้านอาหารของเราเองนะคะ และนี่ค่ะ คือโฉมหน้าของป้าจูน ป้าจูนนะคะ เขาเป็นเศรษฐีค่ะ แต่ชอบทำตัวมอมแมมเหมือนยาจกค่ะ เพื่อที่จะได้น่าสงสารไปขอข้าวขอน้ำคนอื่นเขากินฟรีๆนะคะ ทำตัวเหมือนผ้าข้ริ้วห่อทอง ทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นเศรษฐีมีเงินเก็บเป็นล้านๆค่ะทุกคน ดูหน้าไว้นะคะป้าจูนคนนี้ถ้าไปขอข้าวขอน้ำใครกินฟรีอีกอ่ะอย่าให้อย่าหลงเชื่อนะคะ ดูหน้าไว้ค่ะทุกคน
โอ๊ยอย่าถ่ายอย่าถ่าย
เอาป้าจะรีบไปไหนแล้วป้า ป้าไม่ขอข้าวกินฟรีแล้วเหรอป้า คนชอบหลอกลวงต้องเจอแบบนี้แหละ